กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้อยู่กับผมนายเฟรดดี้จะมาแคสเกม Minecraft ใช่ Minecraft ใช่ครับ Minecraft วันนี้ซึ่ง Minecraft ในวันนี้จะเป็น Minecraft ก็ วันนี้ผมจะมาเล่นเอาชีวิตรอด กัน ครับ ครับแป๊บนึงครับ โอเคทีมนี้เดี๋ยวผมเอาไปสร้างเป็นซีรีส์ ครับ มาลุยเลยในโลก ปรับเป็นโหมด Survival Mode Easy นะครับใน normal ธรรมดา นะครับ แล้วก็ ผมได้ใส่ mod นะครับ ผมจะใส่ mod อันนี้ mod อันนี้แล้วก็อันนี้นะครับ อันแล้วก็อันนี้นะครับ ก็สปาร์ตา ผมจะปรับเป็นอันนี้ครับ ไปเลยครับ นี่ ชุบชุบชุบกดแบบนี้หมด นะครับ เพื่อให้ตัว mod ทำงานได้ดีมากขึ้นนะครับ Active Shade Turn Adventure Shade แมวแมวนะครับ โอเคลุยกันเลย หวังว่าผมจะไม่เจอโลกที่เกิดในทะเลทรายในน้ำอะไรก็ช่างนะครับหวังว่าจะไม่เกิดในนั้นนะ ถ้าเกิดเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เน่าและแย่มากๆนะครับ แต่ผมขออนุญาตใช้ครีเอทีฟเพื่อสำรวจนะครับว่าโลกใบนี้เนี่ยมันเป็นโลกเน่าหรือเปล่านะครับ ถ้าเน่าจะได้เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ จะได้ค้นหาที่ที่มันดีๆ ที่ที่มันเหมาะสมนะครับไม่ใช่กลางทะเลทราย สุดร้อน นะครับ เราไปครับ เราไป มันนานแปลกๆ โฆษณาไม่เป็นไรครับ อย่าไปกดอะไรมั่วซั่วครับ ใจเย็น กดตรงกากบาทพอครับ ตอนนี้ <coughs> ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กันในโลกแล้วนะครับ อ๋อ ตอนนี้ก็ โลกน่าจะอยู่แบบ โอเคครับผม สำหรับ mod ที่ผมลงมาเนี่ยมันจะให้ pickaxe ฟรีมาหนึ่งอันนะครับ ซึ่ง pickaxe อันนี้เป็น pickaxe ที่ เป็นไงไม้มันเข้าไปเข้าตัวผม โอ้ ผมอย่างแรกนะครับที่เราต้องควร craft นะครับได้แก่ขวานใช่เอาไว้จำหัวนะครับ ครับ ถ้าที่ผมลง mod มาถ้ามีไม้เป็นบอลนี่ผมเอาไปบ้องได้เลยนะเนี่ย เผื่อใครไม่รู้นะครับ ไอ้คำว่าบ้องนี่คืออะไรไอ้คำว่าบ้องเนี่ยเอาไว้ มันจะเป็นมีมหมาชิบะนะครับ ตอนนี้หมาชิบะนั้นเขา ที่บ้องมันจะมีหมาที่บอกว่ามี horny I'm horny สักอย่างเดียวครับไม่รู้นะ horny แปลว่าอะไร จริงๆนี่มันก็รู้แหละแต่มันไม่บอกเฉยๆนะครับ ครับตอนนี้ นี่ผมก็กำลังตัดไม้นะครับ ซึ่งด้านล่างผมเห็นว่ามีถ้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวลองลงไปดูนะ mod นี้ดีมากนะครับเขาแจกของฟรีให้ผมด้วยนะครับของฟรีเลยนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าอาหารในวันแรกเนี่ย ในช่วงวันแรกน่าจะหายากนะครับแต่ผมรอลงไป โอ้ยแหละโอเคตอนนี้ผมเห็นอาหารรายที่หนึ่งแล้วนะครับเจ้างัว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 เพียงผมได้ ชิ้นส่วนงัวมาแล้วนะครับ ไม่ใช่วัวแต่เป็นงัวเยี่ยมเลย นะครับ โอเค ครับขอเพิ่มก่อนนะครับ โถย โอ้ my god เดี๋ยวผมทำอาวุธป้องกันตัวก่อนนะครับ อะไรดีเป็นอาวุธป้องกันตัว ของผม ดาบไม้ ใช้เลย แลก ถ้าชมแลก โอเคเป็นแหลกแล้ว แล้วผมเอาไม้ไว้มือข้างซ้ายได้ด้วยเหรอ เฮ้ย นะครับความพิเศษของหมอดนี้คือครับ อาวุธอะไรพวกนี้เนี่ยเวลาเรากดค้างนะครับ พวกอาวุธดาบใหญ่นะมันจะช่วยเพิ่ม เลือดให้กับเรานะครับบทคล้ายๆแอปเปิลทองนะครับ ช่วยผมในการเล่นได้ดีมากนะครับ ไม่ใช่เพราะอะไรนะ โอ้นั่นไงคน trader นะครับ trader เฮ้ยแตงโมแตงโมผมต้องการอยู่พอดีนะครับ เดี๋ยวผมมาสำรวจถ้ำนี้ใหม่นะครับ ผมต้องหาอาหารในการเรือเอ้ยโกโก้ไม่ได้โกโก้เก็บไปเลย ได้เมล็ดโกโก้มาแล้วครับ ที่เหลือผมก็ต้องตัดไม้ต้นนี้นะครับ เพราะว่า ไม้ต้นนี้มันเป็นไม้ของ jungle ผมอยากได้เพื่อเอาไปปลูกนะ ไปปลูกแล้วตัดไม้มา แล้วก็ไปปลูกโกโก้นะครับ โกโก้นี่สามารถทำคุกกี้ได้นะครับ ความรู้เรื่อง Minecraft นี่ผมอัจฉริยะมากครับ ผมนี่ genius นะครับ พวกผมเล่น Minecraft มาหลายปีเฮ้ยนกนกนก อ๋อรู้ละ เป็นไง ตบหัวนกแปรเลิกโอ้หัวนก นกบอกฉันทำอะไรผิด ฉันแค่มายืนนิ่งๆ นิ่งเฉยๆฉันแค่มาพักอะไรเฉย แกมาใช้ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่ใส่ฉันทำไม ผมเก็บต้นไผ่ไปด้วยท่าแรกท่าโบกแท็กซี่ปุ้มเลย ปุ้มเดียวเขาถึงกับเป็นนอนกองกับพื้นเลย น่าสงสารมากๆเจ้านกตัวนั้น เป็นนกที่ตัวแรกที่ผมฆ่าแล้วสงสารมากที่สุดละ ใช่ผมฆ่านกไปหลายตัว กดออฟรถคิวจะจัดการแกโอเคอันนี้เป็น pickaxe ที่เขาแจกให้นะครับบอกเลยว่ามีความเร็วการขุดเนี่ยเท่ากับน่าจะเหล็กปะน่าจะใช่นะครับผมต้องหาที่อยู่อาศัยอาหารนะครับ อาหารตอนนี้ผมว่าน่าจะเป็นโกโก้นะครับ โกโก้นะอาหารที่ผมจะได้ในแต่ละวัน แล้วก็แตงโมนะครับ ผมจะข้ามอีกฝั่งนึงให้ได้ครับ ผมเห็นไอ้เสือดาวโอเคผมได้หนึ่งตัวโอเคเดี๋ยวผมคราฟของก่อนนะครับ เป็นขวานหินหน้าเพื่อทำให้ขวานผมเนี่ยมีศักยภาพมากขึ้นนะครับ เป็นโลกแรกแรกที่ผมสุ่มแล้วไม่เจอทะเลทรายนะเนี่ยปกติจะเจอเกาะร้างทะเลทราย เกาะเล็กๆบล็อกเดียว อยู่ดีก็อยู่ใน one block เฉยเลย นะครับ ผมจะสุ่มเกิดได้ที่นั่นนะครับ คือดวงผมเป็นอะไรไม่รู้นะครับ สุ่มเกิดได้ที่แย่ๆเฉยเลยครับ สุ่มเกิดแบบ ไม่ต้องสุ่มมาเกิดยังดีกว่านะครับ แตงโมเนี่ย ผมว่าผมจะเอาไปทำเมล็ดนะครับ ส่วนหนึ่งผมก็จะเอามากินนะครับ ผมต้องการอาหารนะครับและโปรด ตอนนี้ผมน่าจะอยู่ในป่า jungle นะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นป่าไม้ใหญ่นะ ไม่ jungle สิ ตอนนี้ผมก็น่าต้องจบคลิปแล้วผมต้องไปฟาร์มหลังไมค์นะ นิดนึงนะ